ถ้าสั่งแล้วไม่ได้เนี่ยเขา ก็ดีกว่าที่เขาไม่ล้างเลยอืม
ถ้านอนสักนิดก็น่าจะดีนะ
ตกลงสรุปแล้วพันพอพันธุ์ไทยเนี่ยแตกมาจากไหนอะ
<laughs> หลายเผ่า
ไม่ใช่คือเมื่อก่อนเขาบอกว่าสมัยก่อนที่เรียนมาจากเทือกเขาอันไตอะไรเงี้ย ตอนหลังนี่เขาไม่ใช่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันก็มีความเชื่อสองสามทฤษฎีมันก็ไอ้ทฤษฎีนั้นก็ยังคงอยู่
ยังคงอยู่นะ
แต่ว่ามันก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วนะ ในแถวแถวลุ่มภาคน้ำภาคกลางเนี่ยมันก็มี
ก็มีอยู่แล้ว
คนพื้นที่อยู่แล้ว อย่างคำว่าสยามเนี่ยเขาบอกว่าแปลว่าข้าวหอมจริงๆมันหมายถึงว่าชนที่อยู่กับน้ำ แล้วคนที่อยู่ในตรงพื้นที่ภาคกลาง ลุ่มเจ้าพระยาก็เป็นมีคนอยู่แล้ว
อ๋อ แต่ถ้าเรามาดูอย่างเงี้ยเราเข้ามาแถวแถวเชียงตุงอะไรก็พูดภาษาไทยกันทั้งนั้นนะ
ก็นี่ไงก็คือนั่นคือทฤษฎีที่สนับสนุน
มันก็แบบทฤษฎีเก่า
ทฤษฎีที่บอกมาจากเทือกเขาอัลไตเนี่ย ว่ามันก็มีไตสารพัดไตที่มันเชื่อมกันอยู่
อืมมันไตเยอะ
มันมีชนกลุ่มหนึ่งที่ ลงไปอยู่ในทางภาคเหนือของฮานอยทางภาคเหนือของเวียดนามก็มี
เอาเหรอ
แต่พูดภาษาคล้ายๆกันเนี่ย
พูดไทยได้แถวซาปา
พูดไทย
อ๋อ
มันก็จะมี
คำบางคำ เข้าใจแต่
มันจะมีเนี่ยเป็นแบบคล้ายๆรากฝอย
มันก็แตกไปเรื่อยนะงั้นนะมันก็แสดงว่าแตกไป
ไปหลายเส้น ก็มีอยู่หลายเส้นอยู่